สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 164 แล้วนะฮะสนใจชิ้นไหนองค์ไหนนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ผ่านไลน์แอดนี้นะครับเนาะ @937gycl นะครับหรือโทรสายด่วนนะครับผม 0627153335 นะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มกันเลยนะพี่นะ164นะครับเนาะมีชิ้นไหนกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันนะครับ EP นี้นะฮะเป็น EP ที่ของเข้าค่อนข้างน้อยนะพี่นะ นะครับได้ของมานิดเดียวพี่นะแล้วคัดแล้วคัดอีกก็ได้มาเท่านี้นะครับเนาะองค์แรกนะฮะเป็นพระยอดขุนพลนะครับฐานสูงเป็นฐาน2ชั้นนะครับเนาะส่วนตัวผมดูเป็นทางลพบุรีนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนะครับพระเป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะพระเป็นเนื้อชินเงินนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะฮะดูชอบจัดไปนะพี่นะ500 บาทนะครับเนาะเอา500 บาทพอนะฮะจัดไปนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะองค์นี้นะครับเป็นศิลปะเชียงแสนนะฮะศิลปะเชียงแสนนะครับแต่คิดว่านะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะย้อนยุคนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าสร้างปีไหนรุ่นไหนยังไงนะพี่เนาะไม่ทราบที่สร้างนะครับแต่เนื้อไปทางสำริดเงินนะฮะนี่ฮะแบบนี้เลยนะครับหน้าตาพระสวยนะพี่นะหน้าตาพระสวยเลยนะครับแล้วก็สินเป็นสิงหนึ่งหรือเปล่านะฮะนี่ฮะ สวยๆแล้วกันนะพี่เนาะจัดไปนะฮะดูให้ชอบก็จัดนะครับเนาะ500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตานะฮะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูองค์นี้นะครับนี่ฮะ พระเนื้อไปทางสำริดเลยนะครับเนาะสวยนะพี่นะเนี่ย หล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นหล่อโบราณ สวยๆเลยนะพี่นะพระปิดตาหล่อสำริดนะครับนี่ฮะ สวยจัดนะครับเนาะดูให้ชอบนะพี่นะไม่ยัดที่นะครับเนาะไม่ยัดที่นะครับองค์นี้เอาไป500 บาทนะฮะเอาไป500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ พระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เจ้าของบอกว่าเป็นอาจารย์ปานนะฮะอาจารย์ปาน สายเขาอ้อนะครับนี่ฮะ ผมส่องให้ดูเนื้อนะครับนี่ฮะเก่านะพี่นะเก่าเลยนะครับ เก่าเลยนะครับ โอ้โหสวยเลยนะพี่นะจัดไปนะครับเนาะ500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระพุทธนะฮะอันนี้เป็นพระพุทธนั่งนะครับเนาะมือแปรนะฮะมือแปรเท้าแปรนะครับเนาะศิลปะไม่แน่ใจที่นะพี่นะอันนี้ไม่แน่ใจที่นะครับแต่ว่าเป็นหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะเนื้อเป็นทองเหลืองนะฮะเนื้อเป็นทองเหลืองเก่านะครับเนี่ย ทองผสมนะครับสวยเลยนะฮะเก่าดีสวยมากนะครับเนาะ ชอบจัดได้นะพี่นะ500 บาทนะครับเอา500 บาทนะชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นทองเหลืองทองผสมนะพี่นะเนี่ยทองเหลืองทองผสมนะฮะเพราะว่าพระเนี่ยเขาออกเหลืองๆนิดนึงแต่ว่าเก่านะพี่นะคือคราบที่ขึ้นคุมอ่ะมันเป็นคราบดำๆไงพี่นะเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับหล่อธรรมชาติมากนะฮะจัดไปพี่ดูให้ชอบนะครับเนาะเอา500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระอุปคุตนะฮะพระอุปคุต นะครับองค์นี้อุดผงนะพี่นะอุปคุตอุดผงนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับเนาะอ่ะเท่าเดิมพี่500 บาทนะฮะเอา500 บาทชิ้นต่อไปนะครับพระพุทธอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็น อันนี้ทรงนี้น่าจะไปทางวัดสุทัศน์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเป็นหล่อโบราณนะพี่นะเก่ามากแล้วหน้าตาสวยนะพี่นะเรียวสวยเลยนะครับพระสมบูรณ์นะพี่นะองค์นี้พระสมบูรณ์เลยเก่ามากนะฮะอ่ะจัดไปพี่ เท่าไหร่ดี500 บาทละกันเนาะเอา500 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้ หลวงพ่ออะไรนะ ทางใต้อะเขาบอกผมอยู่เหมือนกันหลวงปู่หมุนหรือว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะฮะจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับเนาะแต่คิดว่าสายใต้น่าจะรู้จักนะครับเนาะอ่ะเอาเป็นว่าผมไม่รู้จักละกันผมคนเหนือนะฮะจัดไปนะพี่นะชอบจัดได้นะครับเอา500 บาทนะฮะเอา500 บาทพอนะครับชิ้นต่อไปนะครับนี่เลยหลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดเนื้อแดงนะฮะพระพิมพ์นี้หายากนะพี่นะพระพิมพ์นี้หายากนะครับผิวสวยนะฮะแล้วก็ดูฮะติดเส้นคอด้วย นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะจัดไปครับเอา500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตานะครับอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้เป็นสำริดเลยนะฮะสำริดจ่าๆเลยนะครับเนี่ยฮะมียันตรงนี้นะพี่นะนี่ สวยเลยนะครับพระสวยเลยนะฮะ ดูชอบก็จัดได้นะพี่นะ เอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะฮะเหรียญนะครับเนาะเหรียญอันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรติดเหมามานะอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยติดเหมามานะครับเนาะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้นะพี่นะ นี่ฮะดูชอบก็จัดได้นะครับเนาะ500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะชิ้นต่อไปนะครับนี่เลยนะฮะองค์นี้ผมบอกเลยว่ามันมากฮะเป็นพระล่วงนั่งนะครับเนาะพระล่วงนั่งนะฮะเนื้อชินเงินนะครับ ส่วนตัวนะครับคาดว่าน่าจะเป็นพระลงทองฝังกุนะครับเพราะว่าเนี่ยดูทองนะฮะตามซอกคือเขา มันเป็นทองทั้งแผ่นเลยนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูดิแล้วทองโบราณอ่ะมันสุก นะครับแต่ว่าที่ไม่เห็นทองอ่ะเพราะว่าเหมือนข้างหน้าเขาร่อนออกไปหมดแล้ว เนี่ยแจ้งกันตามตรงเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเขาน่าจะร่อนกันออกไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นพระเนื้อชินที่ค่อนข้างเก่านะพี่นะเนี่ย เราไม่ได้ปิดแค่ข้างหน้านะพี่นะปิดข้างหลังแล้วดูดิในไข่ในคาบในกุเนี่ยมีทองทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบบุทองหรือเปล่า นะครับแต่ว่าองค์เนี้ยคือทองร่อนออกไปหมดละ นะฮะได้มาแบบนี้นะพี่นะได้มาแบบนี้เลยนะครับขายแบบนี้นะฮะเอาไป500พอนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จองค์เดียวของวันนี้นะฮะโคตรมันพี่พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมองค์นี้มันมากนะฮะเนี่ย พระเนื้อแห้งนะพี่นะเนื้อแห้งเลย นะครับแล้วพระพิมพ์ดีด้วยนะฮะเนี่ย สวยจัดเลยนะพี่นะ แห้งเก่านะครับเนาะ จัดไปนะพี่นะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนางพญาองค์นี้นะครับผมดูละส่วนตัวผมนะคิดว่าเป็นพิมพ์สังกติแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นรอยกระเทาะออกนะครับน่าจะเป็นรอยกระเทาะออกคือนางพญาเนี่ยเป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับเพราะว่าสมัยก่อนที่เขาแตกกูมันไม่ได้แตกแบบนิดๆหน่อยๆนะพี่นะมันแตกเยอะแล้วก็รถเหยียบมั่งอะไรมั่งเงี้ยมันมีนะพี่นะเราอันนี้เราคุยกันตรงๆนะเพราะว่าผมอยู่พิษโลกนะผมพอจะรู้ประวัติอยู่นะครับเนาะเพราะว่าเนี่ยนางพญาเนี่ยเขาแตกมาไม่ใช่น้อยนะพี่นะแล้วก็แตกหลายกุหลายวัดนะครับเนาะอ่ะเอาแบบนี้แล้วกันนะพี่นะดูให้ชอบนะครับชอบความคลาสสิกจัดไปนะพี่นะเอา500บาทนะฮะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระท่ากระดานนะฮะองค์นี้ตะกั่วสนิมแดงนะครับแต่ว่า สนิมแดงเขาเหมือนจะไม่สดนะพี่นะอาจจะด้านๆหน่อยนะฮะเนี่ย คือสนิมแดงเขาก็สวยนะพี่นะขึ้นแบบ ไม่ได้ว่าขึ้นคุมแบบเลอะเทอะอะพี่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าอาจจะแบบด้านๆหน่อยนะครับเนาะเนี่ย ไขก็สวยนะพี่นะไขสวยเลยนะครับพระอันนี้นะครับเป็นพระท่ากระดานนะฮะอันนี้ไม่ยัดกุแล้วกันเนาะเอาไป500นะครับเนี่ยคือได้มาในบ้านเลยพี่ดูนะฮะพี่ดูในซอกนะฮะเห็นใยแมงมุมไหม เนี่ยได้มาอย่างนี้จริงๆพี่ยังไม่ได้แกะไม่ได้ล้างเลยนะฮะจัดไปนะฮะ500บาทนะครับชิ้นต่อไปเป็นเหรียญบ้างนะฮะองค์นี้เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะฮะพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับก็เหรียญสายใต้เลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่ฮะ เส้นซ้อนสวยมากนะครับ เนี่ยหน้าตาติดชัดเนาะอ่ะดูชอบจัดไปนะพี่นะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะทางเหนือบ้างนะฮะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญกลมหลวงพ่อเกษมนะก็ปี05นะครับปี05เหรียญกลมหลวงพ่อเกษมนะฮะอ่ะชอบดูได้จัดไปนะพี่นะ500บาทนะครับนี่ฮะส่องให้ดูครับนี่ครับโคตรคมพี่ สวยจริงองค์นี้ นะครับเนาะเอา500บาทพอนะฮะอีกหนึ่งชิ้นครับผมหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะฮะองค์นี้เป็นเหรียญรูปหัวใจนะพี่นะเหรียญรูปหัวใจหลวงพ่อเกษมนะครับเนี่ยได้มาแบบนี้เลยได้มาคู่กันนะครับเนาะเอาไปชิ้นละ500บาทละกันนะครับเนาะอ่ะชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญเสียนโตนะฮะหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ก็เหมาติดมานะครับนี่ฮะ เนื้อคือโคตรดีพี่ไม่รู้ว่าเป็น ทองแดงหรือเป็นนวะเลยมันสวยมากพี่เหรียญสวยมากนะครับเนาะอ่ะดูให้ชอบแล้วกันนะพี่เนาะชอบก็จัดได้นะฮะนี่ฮะดูคราบแป้งคราบฝุ่นครับเดิมๆเลย ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย แล้วขอบตัดดีด้วยตัดหักครึ่ง อ่ะสวยๆพี่จัดไปฮะเอา500พอนะครับเนาะชอบก็จัดนะครับชิ้นต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อ อาจารย์ฟั่นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับองค์นี้เจ้าของชุบทองมาแน่นอนฮะ <laughs> ผมว่านี่ครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็เหรียญนะผมดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญชุบทองนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปชุบไปเพื่ออะไรนะแต่ก็เป็นไปได้เนาะคนสมัยก่อนเขาก็ชุบนะพี่นะเหรียญชุบเงินชุบทองนะเห็นมาเยอะแล้วนะพี่นะแบบนี้แล้วกันนะครับใครดูเป็นก็จัดได้นะพี่นะเอาไปเลยนะครับ500 บาทนะฮะ500 บาทนะครับนี่เลยแบบนี้นะฮะ สวยๆครับ เอ๊ะ มันไม่ใช่รอยเนื้อนะฮะเดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นรอยคราบอะไรสักอย่างติดอยู่ ไม่ใช่เนื้อจริงๆด้วยนะฮะ น่าจะเป็นคราบอะไรสักอย่างติดอยู่เนาะอ่ะเอาไปตามนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะ500 บาทนะครับเนาะเหรียญเซียนวิ่งดีมากนะครับอ่ะจัดไปนะครับ2ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะฮะก็อันนี้จะราคาแพงนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าอันนี้ซื้อมาเป็นองค์นะต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับเช่ามาเป็นองค์นะฮะเพราะว่าอันเนี้ยผมขอเช่าเข้ามานี่ฮะ คู่นี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวดูองค์แรกกันก่อนนะครับเป็นพระเนื้อเมฆพัดนะพี่นะเมฆพัดนะครับ นี่ฮะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดปิดทองนะพี่นะแล้วข้างหลังเป็นหลังแบบด้วยโคตรมันพี่นี่ฮะ ชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 แล้วกันนะฮะเอา 1,000 บาทนะครับอ้าวมีจานด้วยนะฮะนี่ฮะ แล้วจานเก่านะพี่นะนี่ฮะ จัดไปนะพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับดูชอบก็จัดนะครับเนาะอีกหนึ่งชิ้นนะครับเนาะชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นพระปกจ้อยนะฮะอันนี้หลวงปู่สุขนะครับเนาะพระปกจ้อยหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะฮะนี่ฮะผมส่องให้ดูด้วยนี่ครับ ปกจ้อยหลวงปู่สุขนะพี่นะเลี่ยมเงินหนาตึบเลยนะฮะ ชิ้นนี้นะครับขออนุญาตเปิดไว้ 1,800 แล้วกันพี่อ่ะมันๆนะครับเนาะจบแล้วนะพี่นะ EP นี้นะฮะ EP ที่164ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะพี่นะก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะฮะภาพนิ่งๆทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับเนาะก็แอดไลน์มาได้ที่ @937gycl นะฮะหรือโทรมาก็ได้นะพี่นะ 0627153335 นะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ